ก็ดีนะคะเป็นงานที่เอ่อทำให้รักษาวัฒนธรรมไทยค่ะ ซึ่งนำแบบเกี่ยวกับภาษาไทยมาประยุกต์ใช้ในการแบบว่าเอ่อเกี่ยวกับตลาดบ้างการซื้อขายบ้างการแสดงบ้างก็อยากให้น้องๆที่ไม่มีโอกาสนะคะยังไม่ได้สร้างการความกล้าแสดงออกในตัวเองค่ะ แล้วก็มีซุ้มที่น่ากินอะไรมากมายค่ะมีทั้งเสื้อผ้า gift shop แล้วก็อาหารค่ะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ
ก็นี่ครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่การ์ตูนได้มางานอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ได้ร้องเพลงครั้งแรกก็คือเวทีนี้แหละครับ
อ่าแต่งเป็นตัวละครที่ที่ออกแบบเองครับผมชื่อสินครครับผม แล้วก็เกาะเป็นม้านิลมังกรครับผมชอบตรงที่ได้ได้จัดมาจากข้างนอกครับมันทำให้ลมพัดเย็นดีครับผมก็อยากให้ปรับปรุงอะไรเหรอครับก็อยากให้มีมีการแจ้งล่วงหน้านานกว่านี้นิดนึงจะได้จะได้ทำออกมาให้ดีกว่านี้ครับผม
ค่ะ ชื่อพลอยค่ะ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางกับเพื่อนๆค่ะ อย่างแรกคือรู้สึกดีใจที่มีงานอย่างนี้ขึ้นมาทำให้เปิดโอกาสให้เด็กๆอะค่ะ ได้มาทำงานแล้วก็ได้มีผลงานด้วยตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ยังหารายได้ให้ตัวเองด้วยด้วยค่ะ อย่างแรกคงอยากให้มีไฟเพิ่ม แล้วก็อยากให้เอ่อมีโต๊ะให้ฟรีอย่างเงี้ยค่ะ จะได้สะดวกสบายกับการแบกของมาค่ะ แต่โดยรวมก็ดี